ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับรวมทั้งผู้ที่กำลังติดตาม รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอรายวิชาสังคมศึกษานะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ สาระ ศาสนาศีลธรรมจริยธรรมนะครับซึ่งยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะได้พูดถึงเรื่อง ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ เรามาดูว่าความสำคัญของพระพุทธศาสนานั้นมีความสำคัญในด้านไหนบ้างนะครับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับในที่นี้นะครับก็จะนำเสนอแค่เพียง4ด้านด้วยกันนะครับ ด้านที่1ก็คือด้านช่วยเสริมสร้างความเข้าใจอันดีกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ด้านที่2นะครับเป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทย ความสำคัญด้านที่3เป็นเอกลักษณ์และมรดกของสังคมไทย ความสำคัญด้านที่4ช่วยส่งเสริมการพัฒนาชุมชนและช่วยจัดระเบียบทางสังคมนะครับ จริงๆแล้วความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับถ้าจะจำแนกให้ละเอียดนะครับก็จะมีมากกว่านี้อีกนะครับหลายด้านด้วยกันนะครับ แต่ว่าในที่นี้ก็จะนำเสนอแค่เพียง4ด้านตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดว่าในแต่ละด้านนะครับพระพุทธศาสนานั้นมีความสำคัญอย่างไร ด้านที่1นะครับ พระพุทธศาสนาช่วยเสริมสร้างความเข้าใจอันดีกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะครับในเรื่องที่1นะครับก็คือในเรื่องของการสร้างสัมพันธไมตรีตามแนวทางของพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์อินเดียในอดีตนะครับที่ทรงนำหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาหรือของพระพุทธเจ้าเนี่ย นะครับมาใช้ในการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับนานาประเทศนะครับและเป็นแนวทางในการปกครองบ้านเมืองในยุคนั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียกว่าธรรมวิชัยนะครับ ในข้อที่2นะครับเรื่องสาราณียธรรมนะครับ สาราณียธรรมเนี่ยเป็นหลักธรรมที่ช่วยในการสร้างสัมพันธไมตรีกับมิตรประเทศนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่6ประการด้วยกันนะครับ อันหนึ่งก็คือเมตตากายกรรม 2เมตตาวจีกรรม 3เมตตามโนกรรม 4สาธารณโภคี 5ศีลสามัญญตา 6ทิฏฐิสามัญญตานะครับ ทั้ง6อย่างนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของหลักธรรมเรื่องสาราณียธรรม6ก็คือเป็นหลักธรรมที่ช่วย ในการสร้างสัมพันธไมตรีกับมิตรประเทศนะครับหรือประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดว่าแต่ละประการนั้นมีรายละเอียดยังไงนะครับ ข้อที่1เมตตากายกรรมนะครับ ในที่นี้ก็คือการแสดงความปรารถนาดีต่อมิตรประเทศโดยการกระทำตัวอย่างเช่นหากประเทศเพื่อนบ้านของเราประสบปัญหาความเดือดร้อนต่างๆเช่น ความแห้งแล้งแผ่นดินไหว น้ำท่วมนะครับเราก็จะช่วยเหลืออย่างเต็มใจนะครับในรูปแบบต่างๆทั้งในด้านเงินสิ่งของหรือบุคลากร ขอไปด้วยนะครับบุคลากรพิมพ์ตกไปนิดนึง ข้อที่2นะครับเมตตาวจีกรรมนะครับ คือการแสดงความปรารถนาดีต่อมิตรประเทศทางวาจาเช่น ไม่กล่าวให้ร้ายและพูดทำลายภาพพจน์ซึ่งกันและกัน การใช้ช่องทางทางการทูตเจรจากันด้วยเหตุผลนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแสดงออกให้เห็นว่ามีเมตตาวจีกรรมต่อกันนะครับ องค์ประกอบที่3นะครับเมตตามโนกรรม ก็คือการมีจิตใจปรารถนาดีต่อมิตรประเทศนะครับไม่คิดหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ให้คำแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาแก่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ข้อที่4นะครับสาธารณโภคี คือการแบ่งปันช่วยเหลือมิตรประเทศซึ่งกันและกัน ทั้งในด้านอาหารเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องมือการเกษตร ตลอดจนวิทยาการความรู้ด้านต่างๆนะครับ ต่อไปข้อที่5ศีละสามัญญตาคือการรักษาความประพฤติหรือศีลเอาไม่ทำลายประเทศของตน ให้เป็นที่รังเกียจของประเทศอื่นนะครับ ไม่ฝ่าฝืนมติหรือทำให้เกิดความหวาดระแวงไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน และเป็นที่รังเกียจของประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับ ส่วนข้อที่6นะครับ ทิฏฐิสามัญญตา คือมีความเห็น ร่วมกันในประเทศอื่นๆนะครับต้องยอมรับในกติการะหว่างประเทศที่กำหนดไว้ ไม่มีประเทศใดนะครับในโลกที่จะสามารถอยู่อย่างโดดเดี่ยวได้นะครับแต่ละประเทศต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้คือความสำคัญข้อที่1นะครับของพระพุทธศาสนานะครับ ต่อไปความสำคัญข้อที่2นะครับพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทย หมายถึงวัฒนธรรมของประเทศไทยใน หลายๆด้านด้วยกันนะครับก็จะมีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนาหรือหลักคำสอนในพระพุทธศาสนานะครับ มาทำความรู้จักกับคำว่าวัฒนธรรมไทยอีกสักนิดก่อนนะครับ วัฒนธรรมไทยหมายถึง วิถีชีวิตของคนไทย เป็นสิ่งที่คนไทยประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมาจนกลายเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเช่น มารยาทในการพูดการปฏิบัติต่อผู้อาวุโส การทำบุญตักบาตรเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นความหมายและก็ตัวอย่างของคำว่าวัฒนธรรมไทยนะครับ ทีนี้พระพุทธศาสนา นะครับมาเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทยอย่างไรนะครับ ในที่นี้ก็จะนำเสนอในเรื่องพระพุทธศาสนานะครับที่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมไทยนะครับใน4ด้านด้วยกันนะครับ ด้านที่1ก็คือด้านวงจรชีวิตของบุคคลนะครับ ชีวิตของชาวพุทธทุกคนนะครับก็จะมีความผูกพันอยู่กับพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับตั้งแต่เกิดจนตายนะครับทั้งงานมงคลและก็งานอวมงคลของชาวพุทธก็จะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาใน หลายๆพิธีนะครับ ข้อที่2ด้านประเพณีของสังคมและชุมชนเช่น การหล่อและแห่เทียนพรรษาการทอดผ้าป่าการทอดกฐินเหล่านี้ก็จะเป็น รากฐานด้านประเพณีนะครับ ข้อที่3ด้านภาษา นะครับเช่นการใช้ชื่อนามสกุลนะครับของชาวพุทธนะครับก็จะมีรากศัพท์นะครับมาจากภาษาบาลีของพระพุทธศาสนานะครับ ส่วนข้อที่4นะครับด้านศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะครับ เช่นการสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์นะครับก็จะมี พื้นฐานหรือรากฐานมาจากพระพุทธศาสนานะครับ ข้อที่3นะครับพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นเอกลักษณ์และมรดกของสังคมไทยนะครับ 3.1 ด้านเอกลักษณ์ของสังคมไทยนะครับ มารยาทในการยกมือไหว้ นิสัยใจคอของคนไทยที่มีเมตตากรุณา ยิ้มง่าย รู้จักให้อภัยแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คติความเชื่อของคนไทยในเรื่องบาปบุญ นรกสวรรค์ สอนให้รู้จักละอายความชั่วกลัวบาป และพฤติกรรมทางสังคมที่สะท้อนค่านิยมที่ดีงามเช่นความอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมของชาวพุทธนะครับที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทยและมีผลมาจาก นะครับรากฐานทางพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปข้อที่2 3.2 นะครับ ด้านมรดกของสังคมไทยนะครับ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีความเจริญรุ่งเรืองในแผ่นดินไทย มาเป็นเวลายาวนานนะครับตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงกระทั่งกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนะครับ จึงถือว่าเป็นมรดกที่สำคัญของสังคมไทยอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ต่อไปการสร้างสรรค์ศิลปกรรมในแขนงต่างๆทั้งด้านสถาปัตยกรรมประติมากรรม และวรรณกรรมล้วนมาจากความศรัทธาในพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นนะครับเช่นการสร้างวิหาร โบสถ์พระพุทธรูปเหล่านี้เป็นต้นนะครับ และสุดท้ายนะครับความสำคัญด้านที่4นะครับพระพุทธศาสนาในฐานะช่วยพัฒนาชุมชนและจัดระเบียบทางสังคมนะครับ 4.1 การพัฒนาชุมชนพระพุทธศาสนามีส่วนช่วยพัฒนาสังคม ให้มีความเจริญยกตัวอย่างเช่น มีการระดมเงินทุนหรือแรงงานจากราษฎรในหมู่บ้านหรือในชุมชนนะครับ มาช่วยกันสร้างและซ่อมแซมสาธารณูปโภคต่างๆภายในวัดเป็นต้นนะครับ และ 4.2 การจัดระเบียบทางสังคมพระพุทธศาสนาก็จะมีส่วนช่วยนะครับฝ่ายบ้านเมืองจัดระเบียบสังคมให้น่าอยู่ สอนให้เคารพกฎหมายและศีลธรรมอันดีงาม ตัวอย่างเช่นเงื่อนไข ในช่วงเข้าเวลาเข้าพรรษา3 เดือนนะครับคนไทยก็จะ เลิกอบายมุขต่างๆนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่ได้นำเสนอก็จะเป็น หัวข้อนะครับความสำคัญของพระพุทธศาสนา นะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็จะมีอยู่หลายด้านด้วยกันนะครับแต่ในที่นี้ได้นำเสนอไป4ด้านนะครับขอทบทวนนะครับ 1. ช่วยสร้างความเข้าใจอันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน 2. เป็นรากฐานนะครับของวัฒนธรรมไทยต่างๆ 3. เป็นเอกลักษณ์และมรดกของสังคมไทย และ 4. ช่วยส่งเสริมการพัฒนาชุมชนและช่วยจัดระเบียบทางสังคมนะครับ หากนักเรียน ฟังไม่ทันนะครับนักเรียนก็สามารถเปิดคลิปวิดีโอนี้ดูได้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมบันทึกความรู้ที่ได้นะครับลงในสมุดเอาไว้ใช้อ่านก่อนสอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณแล้วก็ นักเรียนทุกคนนะครับที่ได้ตั้งใจฟังคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ